แน่นอนค่ะว่าประเด็นเงินวัดเนี่ยต้องตามกันต่อ เพราะว่ามีเรื่องรายรับรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางนายสุชาติรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยก็มีการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเพื่อจัดการบัญชีของวัด การประชุมและมอบแนวทางการทำงานในวันนี้คือเรื่องของการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ต้องโปร่งใส โดยนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั่วประเทศทั้งหมดเนี่ย130 คนก็มีการประชุมหารือกัน รับฟังแผนการปฏิบัติงานรวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาพระกระทำผิดพระธรรมวินัยจนส่งผลต่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชนค่ะ ก็เป็นตัวอย่างแบบฟอร์มที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ เป็นเอกสารทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัด โดยจะเริ่มใช้จริงวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ต้องมีการแจ้งรายละเอียดต่อเดือน ให้ยกเป็นแบบว่าฝั่งรายรับ ฝั่งรายจ่าย แล้วก็ห้ามวัดถือเงินสดไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ กรณีรายรับเนี่ยอย่างเช่นยอดคงเหลือจากเดือนก่อน ค่าบำรุง เงินบริจาค เงินการกุศล รายรับอื่นๆ กรณีรายจ่ายเนี่ยอย่างเช่นค่าซ่อมแซมค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยหากทำเสร็จให้ผู้ทำบัญชีแล้วก็เจ้าวาดเนี่ยลงชื่อรับรองด้วย ก่อนส่งให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แต่ละจังหวัดตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ส่วนในอนาคตจะมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยเหลือ เพื่อที่จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วเงินทำบุญที่เข้าบัญชีส่วนตัวของพระก็ต้องชี้แจงที่มาให้ได้นะครับแต่จะเป็นวิธีไหนตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือขณะเดียวกันก็จะผลักดันการยกร่างพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนาที่จะกำหนดให้การกระทำบางอย่างเป็นความผิดอาญาทั้งการกระทำของพระฆราวาสที่เข้าข่ายทำลายพระพุทธศาสนาเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันการลงโทษตามวินัยเนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองศาสนาพุทธได้ครับ
อันนี้ก็จริงนะ บางคนเนี่ยลาสิกขาไปแล้วสึกไปแล้วเนี่ย ปี2ปีย้อนกลับมาบวชใหม่อีก นะคะ แต่หากว่าพรบฉบับนี้คลอดออกมาจะเอาผิดพระที่เสพเมถุนในวัด หรือว่าทำผิดทางอาญาเนี่ยมีโทษจำคุกนะคะ ตั้งแต่ 1-7 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 240,000 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังร่างพรบฉบับนี้ต้องบอกว่ากำลังเริ่มนับหนึ่งอยู่นะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดก็มีการนับแล้วแหละ
ครับ
ดีกว่าไม่นับเลย
ใช่นะ
นะคะ ไม่ได้เอาผิดเฉพาะพระเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสีกาหรือว่าคนที่ทำให้พระเนี่ยต้องผิดวินัยถึงขั้นต้องสึกแล้วก็ไปเสพเมถุนแบบนี้ก็ต้องผิดด้วยค่ะ
ต้องจริงจังด้วยอย่างบัญชีวัดเนี่ยจริงมีอยู่แล้วนะมีกฎระเบียบอยู่แล้วแต่เหมือนทำอะไรไม่ได้นะไม่เกรงกลัวต่อความผิดนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ